วันนี้ โคโลโบครบรอบ3ปีมา คือแบบเล็งผู้หญิงคนนี้เอาไว้ค่ะทุกคน <laughs> เธอแบบงามมากอุ้ยคูล่าน่ารักมากป้าไม้สวยอยู่แล้วเราจะไม่พูดถึงป้าไม้กันเนาะ วันนี้จัดอันดับสาวๆกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอยากจะอวดอย่างหนึ่งเมื่อกี้แอบเข้าไปดูนิดนึง คือว่า <laughs> คือว่า ฉากหลังเนี่ย มันสวยมากเลย <laughs> ชอบอ่ะ มันแบบอลังการ คือเราไม่ได้สนใจไอ้สาวน้อยคนนี้เท่าไหร่แต่ว่า ดูดิ ไอ้บังแล้วอะไรเนี่ย โอ๊ยคุณพี่ อุ้ยสาย balance ด้วย โอ้โห โคตรเยอะ ตื่นเต้นจัง เออ ยังอวดไม่เสร็จเลย คือดูฉากหลังนี้แล้วก็ดูพี่บิลลี่นะ คือแบบมันมีความฟินอย่างหนึ่งที่แบบว่าจะได้เห็น <laughs> พี่พิตตี้บิลลี่ใส่ ชุดว่ายน้ำบนชายหาดอะไรเงี้ย แต่แค่นี้ก็ฟินแล้ว เออ กิจกรรมเยอะแยะไปหมด ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี อะไร mission ทำเสร็จเลยแล้วอะไรอะ เฮ้ย อัปเดตใหม่เหรอ อ๋อ ท่องโลกไปด้วยกันค่ะทุกคน เฮ้ย มันเลิศอะ เออ นี่แหละที่ต้องการ AP Square อยู่ใน mission เดียวกัน ถูกต้อง Daily mission กัน นี่เอามากองรวมๆกันซะกดทีเดียวจะได้กดได้หมดเลย เอากล่องนี้ยังเป็นแบบเดิม Carnival อู้หู อยากจะมาจะเต็มมาก นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร mission เคลียร์ วิหารแห่งธาตุ3ครั้ง เดี๋ยวเราไปโชว์ quest ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าวิหารแห่งธาตุคืออะไร อ่ะหรือเราจะไปสุ่มกัน เราไปสุ่มกันก่อนดีกว่า ตู้หู เอายี่ battle card ดีมากเลยอะดูอัตราการ drop แบบ อือหือตะกี้ใครนะเดียวเทนงู อันนี้ขนาดเพิ่ม drop นี้อ่ะ กุญแจสาวเป็นโชคชะตาไม่เอา <laughs> เอางี้เทนงูจะแก่นอุ้ยทำไมมี2อันน่ะ แบบนี้ก็ drop ยากขึ้นกว่าเดิมเลย อุ้ยแต่แบบ ถ้าสุ่มอันนี้ได้ ticket battle card ไม่เอาเราจะเอาสุ่ม fighter ก่อน ยาก ถ้าจะเทงูตั้งแต่ครั้งแรกเลยมันก็อาจจะยากมั้ง แดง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 ไม่แดง Skip เลย ไม่เป็นไรรอบนี้เราได้พี่บิลลี่ฉันให้อภัย <laughs> คือที่เข้าถึงเยอะมากเลยอะ นี่ไม่ได้เล่นโซเควสเลย เอานี้ก่อนแล้วกัน
残念だ。見ろ。言うまでもなく。
ชอบตัดบทคุณลุง จริงๆอะชอบฟังเสียงพากย์ตัวละครมากมันรู้สึกแบบ มีชีวิตอะ เท่อีกแล้ว เอาค่ะอย่าเด้ง
Let's have a blast!
อ๋อ
Ready, go!
ตะกี้เพิ่งเห็นเนินสวรรค์มาหรือเปล่า
KO!
อย่าหาว่าเราโรคจิตเลยอะ ไม่ได้โรคจิตซะหน่อยไหม
You win!
อุ้ย1 วินาทีเก่งมากคุณพี่ โอ้ยแบบนี้ต้องเข้ามาเล่นทุกวันอะเห็นมีบิลลี่ตรงชายหาดแล้ว
行くぞ。
น่ารักอะโอ้ย ได้15แล้วไปไงต่อ เฮ้ย6 ครั้งเหรอแล้วไอ้วิหารนี่คืออะไรมาได้มาได้ อ๋อไอ้นี่ อันนี้เรียกวิหารเราเรียกว่าอะไรไม่รู้ โอ้โหเราจะ เราเคลียร์ด่านที่ทำไปเลยเอ้ยอันเดิมเหมือนกัน เคลียร์ด่านที่ทำไปแล้วก่อนดีกว่า กวาดล้างเลยจ้า อู้ตกใจ ทักทายสมาชิกกิล10 ครั้งไปเลย คนในกิลเราน่ารักมากเลยรู้ไหม เวลาขออาหารอะไรไปอ่ะให้หมดเลย อือหือ
これが無限天心流よ。
คืออะไรไม่รู้เล่นไปก่อน ทีมลูกรักทีมลูกรักทีมลูกรักจะอยู่ไหน เร็วๆๆนี่ไงทีมคนงามไปเลยเอ้ยลืมอ่านภารกิจแน่ อะไร108 วินาทีหรือเปล่า อะไรสักอย่างหนึ่ง
さあ楽しもう。
ชอบด้วย
僕の炎。
โอ้ยอยากเอาพี่บิลลี่มาเดิน
Ready, go!
มาเลย อุ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนกางเกง โอ้ยเกงชายหาดน่ารักจัง ยะ อุ้ยพวกเธอแต่งตัวเหมือนลามอนเลย ลามอนเลมอนสักอย่างหนึ่ง โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอแวบดูภารกิจแป๊บ ยาภายในอ๋อไปที่สำรวจชีวิตโอเคง่ายๆของกล้วยๆ ย่า เพลงรอบนี้ไม่มุ้งมิ้งเท่าของอะไรนะ อยาก ถ้าของพี่บิลลี่ของพี่บิลลี่เพลงน่ารักข้างหลังน่ารักด้วยแต่แบบกินเพลง เอ้ยเหมือนข้อมูลมันจะเยอะไปหรือเครื่องรกอะไรสักอย่างนะลองดู <laughs> เครื่องค้างไง อุ้ยสู้กับน้องโทโดเหรอ
お願い。
คือเขาให้เรียกคาซูมิแต่เรียกโทโดตลอด เอ้ยอะไรอ่ะ
勝負よ。
อ๋อ อะไรมีคาซูมิสองคนคือชื่อซ้ำกันเหรอหรือยังไงใครรู้ช่วยกันที โอ้ยให้มาอัดสาวๆแบบนี้ฉันก็เหนื่อยใจไอ้เดี๋ยวหนีเจ้านี้เจ้านี้
残念だな。
โอ้โหมันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
どうして。
แม่สาวเลือดร้อนใจเย็นๆนะ ไม่ใช่ว่าตัวเท่าน้องคริสหรอกนะ
舞い上がれ僕の炎。
โคตรเซอร์ไพรส์ตอนที่มีคาซูมิสองคน ด่านนี้จะทำได้ไหม อยากเอาพี่ พรุ่งนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาพี่วิลลี่มาลอง ไม่ใช่มาลองสิแค่แบบมาเดินบนชายหาด ต้องสวยมากแน่ๆเลยอะ ไม่รู้เลยว่ารักพี่บิลลี่ข้างเดียว
楽しもう。僕の炎。
เฮ้ยชายหาดมัน โอ้โหจะเอาพี่บิลลี่มาทุกด่านเลยเหรอเนี่ย รีบรีบรีบเราต้องทำเวลา โอ้ยว้าวน้องคริส
殺してあげるよ。
สาวน้อยอย่าทำแบบนี้ โอ้โห ทำไมผายมาฟาดกันเลยเหรอไม่โหดร้ายไปหน่อยหรอคะน้องคริสตัวเล็กนิดเดียวเองนะ ค้างค้างมีเครื่องค้างอย่าเด้งอย่าเด้งพอ โอ้ว้าวแล้วใช้เปลืองมาก โอ้โหยังไม่ให้ไปอีก ใช้โคตรเปลืองอ่ะ เหมือนลามอนแบบคิตตี้ลามอนหรือเปล่าเนี่ย แหมอ่อยให้นิดนึงไม่ได้เลย บอสเหมือนเดิมแล้วเปล่า เธอโหดเกินไปแล้ว ไหนเมื่อไหร่จะสุ่มได้ memory น้องเฟซอย่ามาใกล้ ไม่ได้การ ไอ้จ้าหนีไปหนีไปหนีไปเที่ยวหนีไป หนีไม่ได้ จากการคอนซีนี่คนนี้ก่อนเลยคนนี้น่ากลัวมาก
あんたじゃ燃えねえな。
ท้องฟ้าสวยแบบนี้พี่บิลลี่ต้องสวยกว่าเดิมแน่ๆเลยอะ
楽しもう。僕の炎。
อุ๊ยอันนี้ที่ใหม่ไม่ใช่เหรอ
Ready,
เช็คที่ตัวเองมีร้านขายน้ำอยู่ข้างล่างด้วย
やらしたぜ。
อ่าเฮ้ ตุยไหม ไม่ตุย มัวแต่ดูฉันเกือบไปแล้วมั้ย เอ้ย เรามาเดินใต้ต้นมะพร้าวได้ด้วยนะพี่บิลลี่เดี๋ยวเคลียร์ด่านทีนี้ก่อนเดี๋ยวจะพามา เอาผู้หญิงคนนั้นหาย อย่ามาแบบไม่ให้ได้ตั้งตัวแบบนี้ไม่ชอบ เอาตุยแล้ว เอ๊ะไม่หมดสักทีพวกนี้242ฮิตก็เหรอ น้องโทโด นั่งแบบนั้นมันทรายเข้ากระโปรงนะคะ ไม่เรียกกระโปรงมันเรียกอะไรฮากามะ โอ้โห ดูอีกแล้ว <laughs> ใส่เต็มที่เลยเชียว อย่า เมื่อก่อนเคียวไม่ได้เป็นลูกแล้วเราไม่ค่อยชอบลูก GM แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันโคตรโกงอะไรมันเล่นขึ้นมือเรามั้งแบบเรากดเร็วอะกดมั่ว <laughs> เฮ้ยข้างหลังน้องทูโดระวังระวังระวัง อันน่าว่าแล้วไม่รอด สาวๆอย่าทำแบบนี้ โอ้โหผ่านด้วย
あんたじゃ燃えねえな。
อุ้ยตรงนี้มีมะพร้าวเห็นไหมพี่บิลลี่อุ้ยฉากหลังมันขยับเหรอหรือจะได้ ต้นไม้มันขยับได้พี่บิลลี่ต้องชอบแน่เลยเดี๋ยวหนูพามานะ พรุ่งนี้ก่อนวันนี้ใช้สิทธิ์ไปแล้ว
これが無限天心流よ。
อาซูมิเธอ ก็สวยอะแต่ว่าพี่บิลลี่สวยกว่า ฉันนอกใจไม่ได้หรอกนะ โอ้เล่นนั่นเล่นนี่ มันคืออะไรอะ คล้ายๆบิงโกเหรอ โอ้ยไม่อยากได้ battle อยากได้ fighter อะ <laughs> เอา fighter ไม่ได้อ่ะสายมีเรื่องตลกอย่างหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เห็นชื่อ3อันดับแรกไหม3อันดับที่2กับอันดับที่3เนี่ยเมื่อหลายวันก่อนอะยังไม่เห็นนาง login ในเกมนะแต่พอมาวันเนี้ยวันที่ นางอัพไอเกมอัปเดตอะ นางก็โผล่มาพร้อมกับพลังอันเหลือเฟือ <laughs> ก่อนหน้านี้มันมีแค่ไออันดับ1นะที่มันมาประจำทุกวันทุกวันนะอันดับ1ไฝก็เพิ่งกลับมาเมื่อ2-3วันมานี้แล้วก็ มีไอลำดับ6อะที่มาบ่อยๆคือลำดับอื่นนะไม่มา มันจะมาตอนแบบคนละโบคาดว่าน่าจะแรงตันกันหมดละ กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่ม46เริ่มง่วงแล้วแฮะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้วันพรุ่งนี้เดี๋ยว ไฝจะมาอัดพี่บิลลี่ ไฝจะมาอัดพี่บิลลี่บนชายหาดละกัน วันนี้อาจจะต้องขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะ <laughs> โอ้นี่จะไม่ให้จบกันง่ายใช่ไหมไม่ โอเค อันนี้เป็น stage 1เนาะตอนกี้เหมือนเขียนว่า high อะไรสักอย่าง แล้วก็มี2 3เดี๋ยว2อันนี้เราจะมาเล่นกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ จบคลิปจริงๆละ ปุย